DABOMB On Air ช่องของกล่องเล็กๆ วันนี้เราจะมาให้รู้จักแบรนด์ของ DABOMB นะครับ ว่าเรามีอะไรบ้าง ขอบคุณพี่จุ๋มอุทุมพรนะครับ ที่ให้คำแนะนำว่ารสชาติไม่ธรรมดา ขนมจีบได้ของเรานะครับ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ สั่งได้เลย พร้อมกับทุเรียนทอด สั่งได้ทุกฤดูกาลนะครับ ตลอดปีนะครับ ก็มีการันตีของนักแสดงดารา แล้วก็แครปสแน็คนะครับ เป็นปูอัดทรงเครื่องนะครับ ก็เป็นสินค้าชิ้นใหม่ของเรานะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีหนังสือวรรณกรรมนฤมานนะครับ ที่ผมเป็นคนเขียนขึ้นมาเองนะครับ ประพันธ์ขึ้นมาเอง ดัดแปลงมาจากบทภาพยนตร์นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันสนับสนุนงานของ DABOMB นะครับ นอกเหนือจากสินค้าที่เป็นอาหารขนม สแน็ค DABOMB แล้วเราก็ยังมีเสื้อผ้านะครับ อย่างเช่นหมวกกระเป๋า แล้วก็รองเท้า หลายๆอย่างนะครับ ก็ต้องเข้ามาดูนะครับ ที่เพจของเราก็จะมีรายละเอียดอยู่ด้วยนะครับ หรือไม่ก็ที่หน้าเฟซของผมหรือว่าสมาชิกเลยนะครับ เข้าไปดูในอัลบั้มรูปภาพก็จะมีนะครับ เสื้อผ้าที่เราทำมาทุกครั้งนะครับ รายได้ที่มีหักค่าใช้จ่ายก็จะนำไปช่วยสัตว์ต่างๆนะครับ ตามที่ต่างๆ อย่างเช่นงานดนตรีพิทักษ์สัตว์นะครับ เราก็ไปช่วยเหลือมูลนิธิพิทักษ์สัตว์ งานดนตรีช่วยช้างเราก็ไปช่วยมูลนิธิที่ช่วยช้าง งานช่วยหมาแมวก็ไปสงเคราะห์สัตว์พิการต่างๆนะครับ รวมถึงงานช่วยคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนและก็เด็กกำพร้าด้วย ทุกครั้งที่เราจัดมานะครับ ตลอดเวลา สิบห้า ปีก็จะมีผู้ให้การสนับสนุนเป็นศิลปินหลายๆท่านนะครับ ที่เคยมาร่วมงานกับเรานะครับ นี่ก็เป็นภาพเบื้องหลังของงาน production นะครับ ที่ไปร่วมงาน production กับทีมงานต่างๆ ที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงนะครับ ร่วมประกวดช่อสะอาดต่อต้านทุจริต แล้วก็ไปออกร้านงานกันตนานะครับ ออกบูธแบรนด์ของตัวเองนะครับ กับนักแสดงดารา หรือนางแบบนางงามนะครับ ที่ได้มาร่วมกันออกบูธที่นี่นะครับ งานโฆษณางานมิวสิกวิดีโอที่ร่วมงานกับชาวต่างชาติ หรือว่างานเกี่ยวกับเพลงนะครับ งานดนตรีที่เป็นดีเจนะครับ ก็ได้ทำมาหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ยุคนี้ก็ขอให้ผ่านพ้นโควิดไปได้ด้วยดีครับ ขอฝากแบรนด์ของพวกเราพันหมาล่า DABOMB นี้ไว้ด้วยนะครับ